สำหรับคนที่มีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าคนอีกคนหนึ่งครับในน้ำหนักเท่ากันเลยก็ได้สมมติเทียบกับคนน้ำหนักเท่ากันอายุเท่ากันเพศเดียวกันแต่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะกับมวลกล้ามเนื้อน้อยคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยมวลกล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้ออยู่เฉยๆก็ใช้พลังงานมากคนที่มีมวลกล้ามเนื้อมากก็จะควบคุมน้ำหนักได้ง่ายกว่าแต่ก็ไม่ได้รับประกันว่าโอเคฉันมวลกล้ามเนื้อมากแล้วฉันจะกินเยอะได้นะครับสุดท้ายเนี่ยเรื่องอาหารก็สำคัญอยู่ดีนะครับอาจจะต่างกันไม่มาก สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระเบียบวินัยในการกินของเราในเรื่องของการออกกำลังกายของเราต่อให้มีมวลกล้ามเนื้อเยอะมากแต่หยุดออกกำลังกายไปนานสุดท้ายมวลกล้ามเนื้อจะค่อยๆปรับตัวให้มันน้อยลงด้วยเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็ต้องทำสม่ำเสมอไปเรื่อยๆครับ ผมอยากให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องลองหยุดโฟกัสกับน้ำหนักตัวต้องดูก่อนว่าความเป็นจริงตอนนี้น้ำหนักตัวเราอาจจะเหมาะสมแล้วก็ได้นะครับสิ่งที่เราต้องไปโฟกัสเนี่ยน้ำหนักตัวอาจจะเท่าเดิมแต่ไขมันอาจจะลงกล้ามเนื้ออาจจะขึ้นรูปร่างก็จะดูดีขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าในน้ำหนักเท่ากันเนี่ยไขมันหนึ่งกิโลกรัมอาจจะประมาณนี้ อ่าแต่ถ้ากล้ามเนื้อหนึ่งกิโลกรัมอาจจะเล็กกว่าแน่นกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนมันก็จะเปลี่ยนได้ดังนั้นไม่ต้องโฟกัสกับน้ำหนักตัวมากครับหลายๆคนเนี่ยให้ความสำคัญกับน้ำหนักมากแต่ว่าจริงๆแล้วน้ำหนักตัวของคนเราเนี่ยในตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยสามารถบวกลบได้ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมเลยนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาที่ชั่งด้วยให้เราลองสังเกตมากกว่าว่าเอ๊ะสัดส่วนต่างๆเรากระชับขึ้นไหมถ้าเรามีพุงมากขึ้นเราจะต้องมากังวลมากกว่าที่น้ำหนักตัวเราจะขึ้นหรือลงอีกมากกว่าครับ ถามว่ามีมากมีน้อยเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับอันนี้ก็ตอบได้กว้างๆนิดนึงเพราะว่า cheat day ของแต่ละคนไม่เท่ากันบางคน cheat day ก็คือกินอาจจะเกินมานิดหน่อยแค่ไปกินอาหารที่เราชอบแต่บางคนเนี่ย cheat day ก็คือแบบกินบุฟเฟ่ทั้งวันให้มันเยอะๆเลยอะไรเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเรา balance ได้ขนาดไหนถ้าในหกวันที่ผ่านมาเรา cheat day วันหนึ่งแล้วเราคุมให้มันทั้งสัปดาห์เนี่ยแคลอรี่ไม่เกินนะครับมันก็จะไม่อ้วนขึ้นแต่ถ้าสมมติโอเคเราคุมดีมาหกวันเลยแต่ว่าวันที่เรากินเกินเนี่ยเรากินเกินไปสองสัปดาห์เลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้พลังงานที่เราได้รับเกินน้ำหนักตัวก็จะขึ้นได้แต่ถามว่าควรมีไหมสำหรับผมเนี่ยถ้าใครที่เป็นคนที่คุมอาหารแบบ ซีเรียส strict มากๆเนี่ยการมี cheat day มันก็เหมือนเราไม่ได้ โฟกัสกับแค่น้ำหนักตัวกับไขมันอย่างเดียวถูกไหมครับเราก็ต้อง balance กันระหว่างความสุขของชีวิตด้วยบางทีเราเข้มกับตัวเองมากมันเกิดความเครียดสะสมพอเครียดสะสมเนี่ยมันก็ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายมันแปรปรวนพอแปรปรวนเสร็จมันก็อาจจะสะสมไขมันได้มากขึ้นด้วยดังนั้นการมี cheat day บ้างเนี่ยก็ถามว่าดีไหมดีนะครับสำหรับคนที่คุมเข้มแต่ไม่ใช่ว่าคนเราหกวันเนี่ยเราไม่ได้คุมอะไรเลยเราก็กินปกติแล้วเราก็ยังมี cheat day ด้วยอันนี้มันก็อาจจะได้รับพลังงานเกินได้ครับผม